โอ้ Xmax กันเช้านี้ เอาไปด้วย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  โอ้เช้านี้เจอตัวแรงอะ โอ้เจอสุดหล่อก็จอดอยู่ โอ้โห Xmax ตัวแรงอะ โอ้ยมีสีสเปรย์ใหม่ๆด้วย ไข่เนาะมาจะลึกไว้แล้ว สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไปสวัสดียามเช้าฮะ 7:04 น.ฮะ โอ้โหถอนหายใจแต่เช้าเลย สวัสดียามเช้าอีกครั้งหนึ่งฮะวันนี้ว่าเขากะเช้าวันที่3แล้ว ที่3แล้วที่3แล้วทำไมรู้สึกเหมือนมันช้าจังเนี่ย เหมือนจะทำงานมาหลายวันเลยเนี่ยเพิ่งได้3วันเอง บรรยากาศเช้านี้ฮะขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยฮะ บรรยากาศการเดินทางไปทำงานของผม มาดูกันสิว่าเช้านี้เราจะเจออะไรบ้างฮะ เช้านี้อุณหภูมิอยู่ที่30องศา ถือว่าร้อนแรงแต่เช้าเลยฮะ เพิ่งจะ7 โมงเลยนะ แต่ก็จัดไปแล้ว30องศา เฮ้ย โอ้โห หมอกน้องไก่แล้วเช้านี้ ควันตลบอบอวนเลยฮะตอนนี้ หอมมากเลยอะ โอ้บริษัทเปิดใหม่นี่มันรถเยอะจริงๆทุกคนดูดิ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ทำไมรถติดเนี่ย โอ้น้องหมาน้องหมา นึกว่ามีอะไรฮะ นึกว่าเกิดอุบัติเหตุ เช้านี้ก็ PM 2.5 อีกแล้วฮะ ไม่ใช่หมอกแล้วทุกคน นี่คือ PM 2.5 ฮะ เฮ้ย มีหลุมเล็กน้อยครับเมื่อกี้แต่น้องซ่าเราก็ล้อใหญ่นะ ไม่ต้องกลัวหลุมแค่นี้รูดอย่างเดียวฮะ โอเค เช้านี้ก็เรื่อยๆฮะ เข้ากะเช้าแต่ก็ค่าเฉลี่ยผมยังอยู่ที่30แล้วทุกคน เฮ้ยถือว่า โอเคนะถือว่าเยี่ยมเลยฮะ กะเช้ารถเยอะค่าเฉลี่ยอยู่ที่30เลยถือว่าโอเคเลย ขี่ไปได้แล้ว173กิโล น้ำมันเหลืออีก3ขีดอะ น่าจะได้เติมเร็วๆนี้แหละดูแล้ว มาถึงตรงนี้ทีไรเนี่ยต้องลุ้นทุกคน ต้องมองไม้กั้นรถไฟอะ ไหนๆก็มาแล้วนะ มันหลีกไม่ได้แล้ว ก็ต้องตามน้ำอะ ไม้กั้นยังโอเคอยู่นะ อยากให้ทำใหม่ตรงนี้ให้มันดีกว่านี้หน่อยฮะ จุ่ม ตรงนี้เนี่ยมันเป็นลานโล่งๆนะทุกคนแล้วแดดแรงมากตอนนี้ โอ้โหถึงขั้นขนลุกเลยฮะ แดดประเทศไทยนี่ รุนแรงมาก เดี๋ยวอีกไม่กี่ปีข้างหน้าผมว่า ทำนาเนี่ย ช่วงเช้านะ ช่วงเช้าช่วงบ่ายเนี่ยทำไม่ได้หรอกต้องรอเย็นๆนะถึงค่อยไปไถ โอ้โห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  รถแรงอะ มาแล้วครับจังหวะ skill โอ้ Xmax ก็เช้านี้ เอาไปด้วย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  โอ้เช้านี้เจอตัวแรงอะ โอ้พอดีทุกคน โอ้ไปเขียวพอดี โอ้ยวันนี้โชคดีนะ อย่างนี้ก็ทำเวลาได้สิ 7:10แล้ว โอ้เจอสุดหล่อก็จอดอยู่ โอ้โห Xmax ตัวแรงอะ โอ้โห สีดำล้อแดง มันเป็นอะไรที่โคตรดุอะ แดงดำนะมันตัดกันนะทุกคน โยกดีจริงๆอะ วันนี้น่าจะเรื่อยๆแล้วล่ะเพราะว่า ถือว่าทำเวลาได้ดีครับถ้าอย่างเงี้ย ผ่านแยก เข้ามอเตอร์เวย์ได้เนี่ยก็ถือว่า เยี่ยมยอดนะ <laughs> แค่นี้ก็เยี่ยมยอดนะ โอ้ข้างหน้าพี่ใหญ่มา เราต้องหาที่หลบก่อนนะ ช่วงเช้าเราก็ต้องสติทุกคน สติและสายตาเราได้ต้อง อย่าให้คลาดสายตา อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ บรรยากาศดีนะ ถ้าอย่างนี้น่าจะทำเวลาได้ดีอะจัดไปงั้น ถนนโล่งก็ จัดไปฮะอย่าให้เสีย เอาเบาๆพอเนาะ เอาสัก20พอฮะ <laughs> 7:13 นาทีฮะ โอ้เนี่ยมันน้องซ่าเนี่ย ไฟกระจกที่แสนจะเป็น เอกลักษณ์ของเขา โอ้ ต้องหาที่หลบกันนะ ข้างหน้านี่พี่ใหญ่อะ ถึงสะพานแล้ว 7:15 น. ถือว่าดีฮะดี โอ้น้องซ่าอีกแล้วฮะ <laughs> ชอบตรงไฟกระจกจริงๆอะมันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ โอ้โหปิดทางไว้เลยว่าไม่ให้แทรกว่า จะว่าไปมันก็ไปได้นะ <laughs> กินแค่เลนเดียวพอแล้วกินทั้งสองเลนเลย เฮ้ยนะ <laughs> ถ้ารถบัสคันนี้โอเคอยู่ฮะมันใหญ่อะมันต้องตีวงกว้าง รถตู้คันเล็กนิดเดียวมันตีวงเองกับ10 ล้อเลย ถึงวงเวียนแล้วจุดนี้ก็ น่าจะปลอดภัยแล้วแหละทริปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละน่าจะโอเคแล้วโอ้ยมีสีสเปรย์ใหม่ๆด้วย ไข่เนาะมาจะลึกไว้แล้ว โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ